ในตลาดอสังหาริมทรัพย์ปัจจุบัน การขายบ้านให้ได้ราคาสูงสุด ไม่ใช่แค่เรื่องของโชค แต่คือการวางแผนอย่างชาญฉลาด และมีเคล็ดลับที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเอง เพื่อเพิ่มมูลค่าด่วน ก่อนอื่นเลย คุณต้องเข้าใจหลักการพื้นฐานที่ว่า มูลค่าของบ้านไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณคิดเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากข้อมูลเชิงประจักษ์ การวิเคราะห์ราคาขายของอสังหาริมทรัพย์ใกล้เคียง ในสภาพและขนาดใกล้เคียงกัน จะช่วยให้คุณประเมินราคาเริ่มต้นได้สมเหตุสมผล และแข่งขันได้จริง เคล็ดลับสำคัญที่นายหน้าอาจไม่ได้เน้นย้ำมากนัก คือการเพิ่มมูลค่าด้วยการลงทุนเพียงเล็กน้อย แต่ให้ผลตอบแทนสูง การปรับปรุงที่เน้นความสะอาด สีสันโทนกลาง การจัดบ้านให้ดูโปร่งโล่ง หรือที่เรียกว่า Home Staging และการซ่อมแซมจุดเล็กๆ น้อยๆ ที่เสียหาย เช่น ก๊อกน้ำ หลอดไฟ จะสร้างความประทับใจแรกได้อย่างมหาศาล ถ่ายภาพบ้านด้วยช่างภาพมืออาชีพเสมอ เพราะภาพลักษณ์คือสิ่งแรกที่ผู้ซื้อเห็น และพิจารณาให้มีเอกสารการตรวจสอบสภาพบ้าน หรือ Home Inspection Report ที่เป็นกลางไว้ล่วงหน้า จะสร้างความมั่นใจให้ผู้ซื้อ และช่วยลดการต่อรองได้ ข้อดีของการทำเช่นนี้คือ โอกาสที่คุณจะขายบ้านได้ในราคาสูงกว่าที่คาดการณ์และลดระยะเวลาการขายลงได้มาก แต่ข้อเสียคือ คุณต้องใช้เวลาและความพยายามในการเตรียมบ้าน รวมถึงลงทุนในส่วนที่จำเป็น ซึ่งหากไม่วางแผนให้ดี อาจกลายเป็นการลงทุนที่เกินความจำเป็นได้ คุณต้องระมัดระวังอย่าทุ่มงบประมาณไปกับการปรับปรุงที่ไม่ส่งผลต่อมูลค่าที่เพิ่มขึ้นอย่างแท้จริง เพื่อเริ่มต้น ให้คุณกำหนดงบประมาณสำหรับการปรับปรุงเล็กน้อย ทำรายการสิ่งที่ต้องซ่อมแซมและปรับปรุง กำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการตกแต่งภายใน หรือช่างภาพ เพื่อให้บ้านของคุณพร้อมสำหรับการนำเสนอในตลาดอย่างสมบูรณ์แบบ การวางแผนอย่างรอบคอบคือหัวใจสำคัญที่จะนำไปสู่การขายบ้านได้ในราคาสูงสุดที่คุณต้องการ โดยความระมัดระวังในการลงทุน คุณจะสามารถเพิ่มมูลค่าบ้านของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย